ฟังนะ distance อากาศทุก gen กากทุก gen distance กากทุก gen
ไงวะทำไมเขาไม่มาเปิดสักทีวะกูจักงงนี่เดี๋ยวต้องคุยเอาช็อตเอาเท่ก่อนวะน้องพี่งงวะ
พี่เมล
ทำบัวลอยอยู่หรือเปล่าพี่
อยากโดนเทพ
อ่าเดี๋ยวให้แทงก็ได้อ่าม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 า
เห็นทำบัวลอยกันอยู่
ว่าเขาก็แล้วเขาเงียบกริบเลยวะนั่งเงียบกริบเลยวะ
พี่ชานขอตังค์สองหมื่นดิ
เขาเขา
ต้องด่าไอ้นี่ให้หน่อยดิเดี๋ยวพี่ให้ตังค์เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่ชานขอตังค์สองหมื่นดิ
เขาไม่น้องเนี่ยเขาจะมาเปิดพี่แต่เขาลีลาอะไรไม่รู้พี่จักงงชิบหายแล้วเนี่ยที่นี่เขาต้องแบบพิธีรีตองเหรอวะหรือยังไงวะ
ขอเอาเอาสองหมื่นก่อนเดี๋ยวเงินมางานเดือนเลย
ไม่เอาคนไหนชื่อมึงไม่เดินงานให้กู
เดินเดิน
มึงหลอกกูไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับพี่ใจเย็นครับมีอะไรเขาคุย
ผมให้สามหมื่นแล้ว
ได้ไอ้นี่เหรอนี่สูตรดำเนี่ย
ไม่ใช่ละ
สูตรดำสีขาวเนี่ยสูตรดำสตอมอะไรเนี่ยแก๊ง
โอ้น้องน้องไอ้สเตสตองทำอะไรน้องน้องชายน้องชาย
โหลพี่
เขาคุยในหัวอยู่เปล่าเงียบกิ๊บเลย
โหลพี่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 หัวเมืองจริงพี่หัวเมืองผมขอเป็นหัวเมืองด้วยได้ไหมอ่ะ
หัวควายไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
อ่าไม่ต้องทำเป็นนักเลงกูเพลงมึงเหมือนหมาไม่แดกทำยังไงก็หมาไม่แดกเอาแต่ตามเทรนทับเล่นมึงหมาไม่แดกชัดเจนว่าหมาไม่แดก Bring the gold chain แต่ no brand หมาไม่แดกดูยังไงก็หมาไม่แดกถ้าเป็นคิดจะโชว์บลิงแต่วงสวิงยังหมาไม่แดกกูถือก้าวถือเจ้าจริงเขาไม่แจกมาแต่ฟักกันน่ารำคาญในพวกเฮียเนี่ยใต้ดินท้าชิงไม่ใช่เบี้ยเบี้ยไอ้แม่เย็ดนี่ก็ชื่อนี่ก็เยี่ยเยี่ยอยากกดหน้ามึงลงพื้นให้เรียบแบบเรียเรียแล้วก็เตะแบบเตี้ยเตี้ยกูบอกว่ากูเป็นฮิปฮอปก็คือฮิปฮอปที่ยังอยู่บนพื้นต่อให้กูตื่นไม่มีฟลิปฟล็อปไม่ต้องอายขนาดที่เรากูไม่ฮิปฮอปฉันอยู่กับยาที่เดินเป็นวังวนอยู่ในซิปล็อกพีนายดีชิคเกียอยู่ในสัก อีจันเหี้ยอีน้องอีจันเหี้ยตากระเสียวที่อยู่ในคลับปล่อยให้พวกแม่งโง่กันอยู่ในปลักไม่มีใครเขาไม่รู้จักแสงทอกันเดินทางไกลไปกับไม้แซนวอล์กแฮนด์ออฟเหนือกว่า anyone can offer เชิญปรบมือให้เกลียวกันเธอ real Bangkok กับ fuck that วงการนี้ไม่มีใครเฮียยิ่งกว่ากูสันดานเตี้ยซะยิ่งกว่าเฮียยิ่งกว่าซูต่อหน้าเดินเข้ามายกมือไหว้ยิ่งกว่าครูรับหลังแล้วแม่งก็แผ่แม่เบี้ยก็ยิ่งกว่างู I don't fuck with the fool yo son motherfucker everything you did I'm done motherfucker that's only one P you are none motherfucker don't fuck me that you better run run motherfucker ลองกลับไปหาดูหาซื้อสักกระจกในวงการก็มีที่ทั้งยื้อทั้งสยบอารมณ์ดีดีเด็กๆก็ตื้อให้สบสรุปอยากให้เป็นกูสื่อหรือใจหรือทั้งระบบคนไหนที่ดีก็ถูถูไว้เฮียแต่บางคนน่าเอาตีเสมอหัวไว้เฮีย เอฟ ซี ชะนีเจอผัวมั้งไอ้เฮียคงจะคิดว่ามึงเป็นหลิวเตอหัวมั้งไอ้เฮียไม่ต้องทำเป็นนักเลงเพราะเพลงมึงมันหมาไม่แดกทำยังไงก็หมาไม่แดกเอาแต่ตามเทรนทับเล่นมึงหมาไม่แดกชัดเจนว่าหมาไม่แดก Bring the gold chain แต่ no brand หมาไม่แดก ดูยังไงก็หมาไม่แดกถ้าไปคิดจะโชว์ bling แต่วงสวิงยังหมาไม่แดกกูถือก้าวถือคิดจะเจ้าจริงเขาไม่แจก อาศัยว่ามีเพื่อนเยอะเอาไว้ตีกลบอย่าให้ไปถึงขั้นต้องวิ่งหนีต้องตีตบกูเลยโคตรจะเบื่อไอ้พวกที่อยากจะมีบทเปิดแล็บอีนาดูทุกซีซั่นเนี่ยแม่งมีหมดมองไปรอบๆที่คนเขาชอบเป็นเพราะความเฟี้ยวหรือความเสี่ยวเป็นทอดๆรามึงกระจอกบีดมึงก็ลอกคุยมึงเพิ่งถอกเลยต้องเยี่ยวแบบยอกๆเกี่ยวเป็นเฮียอะไรไม่รู้ทำไมต้องปีนไม่เคยมีเรื่องไม่รู้ทำไมต้องวีนถ้าเป็นแอคอาร์ให้เตะตาต้องซีจะแดกลีนคนคนหรือว่าจะแดกส้นตีนก็เพราะใจมึงใฝ่หีกันไม่ห่างถ้าไม่ทำเพลงรักศักดิ์ศรีมึงไม่ผ่านเงื้อหูเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวบอกอะไรให้อย่างเพลงมึงมันเหมาะกับเสือที่ดกเผือกไม่ต้องทำเป็นนักเลงเพราะเพลงมึงมันหมาไม่แดก ทำยังไงก็หมาไม่แดกเอาแต่ตามเทรนทับเล่นมึงหมาไม่แดก ชัดเจนว่าหมาไม่แดก Bring the gold chain แต่ no brand หมาไม่แดก ดูยังไงก็หมาไม่แดกถ้าไปคิดจะโชว์บิ๊กแต่วงสวิงยังหมาไม่แดกกูถือก้าวถือคิดจะเจ้าจริงก็ไม่แจกค่ายเล็กค่ายใหญ่ดูยังไงก็หมาไม่แดก มีเงินยังหมาไม่แดกหมดตังค์กันไปเท่าไหร่แล้วทำไมยังหมาไม่แดกอะ ทำไมมันหมาไม่แดกวิจัยกูไปทำไมถ้าแม่มึงยังหมาไม่แดก พ่อมึงก็หมาไม่แดกเพลงที่มึงชมบอกตรงๆว่าหมาไม่แดกถ้าเป็นพูดถึงตัวตนแต่รสนิยมมึงหมาไม่แดกอาศัยว่ามีเพื่อนเยอะเอาไว้ตีกลบอย่าให้ไปถึงขั้นต้องวิ่งหนีต้องตีตบกูเลยโคตรจะเบื่อไอ้พวกที่อยากจะมีบทเปิดแล็บอีนาดูทุกซีซั่นเนี่ยแม่งมีหมดมองไปรอบๆที่คนเขาชอบเป็นเพราะความเฟี้ยวหรือความเสี่ยวเป็นทอดๆรามึงกระจอกบีดมึงก็ลอกคุยมึงเพิ่งถอกเลยต้องเยี่ยวแบบยอกๆเกี่ยวเป็นเฮียอะไรไม่รู้ทำไมต้องปีนไม่เคยมีเรื่องไม่รู้ทำไมต้องวีนถ้าเป็นแอคอาร์ให้เตะตาต้องซีจะแดกลีนคนคนหรือว่าจะแดกส้นตีนก็เพราะใจมึงใฝ่หีกันไม่ห่างถ้าไม่ทำเพลงรักศักดิ์ศรีมึงไม่ผ่านเงื้อหูเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวบอกอะไรให้อย่าง